อัปเดตลูกปอมนะคะ ทั้งสามตัวเนอะตอนนี้แม่เขาเนาะก็วันนี้น้องอายุได้ห้าวันแล้วนะคะ แข็งแรงดีนะคะ กินนมแม่เก่งนะคะ ทั้งสามตัวเนาะสีสวยเลยสีแฟนซีสองตัวนี้ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะเนาะเกิดเอ่อยี่สิบเก้าสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพร้อมย้ายบ้านอายุสี่สิบถึงสี่สิบห้าวันนะคะเนาะฟาร์มอยู่คลองสิบสายธัญญะจังหวัดปทุมนะคะนี่ลูกปอมเมอเรเนียนนะคะนี่คุณแม่เขาเนาะอ่าดูทีละตัวนะคะ ตัวนี้ตัวเมียนะคะอ้วนเลยค่ะกินนมแม่เก่ง น่ารักมากพุงป่องมากอะ มาร์กแบ่งสวยเลยค่ะนี่ ตัวที่สองนะคะ ตัวผู้นะคะ อ่านี่นะคะ ตัวนี้หน้าเท่เลยนะคะ ลูกค้าตัวผู้นะคะอ่า แข็งแรงนี่มาร์กด้านหลังนะอ่าตัวที่สามจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีมาตรฐานสายพันธุ์เนาะอ่าตัวผู้เหมือนกันเนาะ นี่นะคะ โอเคเนอะสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะเนอะเด็กๆน่ารักทุกตัวนะคะขอบคุณมากค่ะ